อันนี้ลงข้าวสาร
หมูอยู่ทางนี้
ไปขายหมูกันเด้อระวังเด้อแม่เอาอันบะฮุ่งฝากคู่นะ
อาหารหมูก็เรามีวัตถุดิบมาผสมเอง
เอาบะฮุ่งฝากคู่นะ บะฮุ่งก็มีบะฮุ่งเฮิมแม่บะฮุ่งเฮิมบ่ทันเฮิม
เราสอนของเรามีสูตรของเรา สูตรการทำอาหารสัตว์ผสมเราเลี้ยงเองอันนี้หมูรอเชือดหมูรอเชือด
อ๋อ
เมื่อก่อนเลี้ยงมากถึง60-70เลยเดี๋ยวนี้ อันนี้หมูรอเชือด
เอาเชือก
หมูรอเชือด
งานวิจัย
ยังไม่เข้ามาเลย
เกือบ
เวลาพี่ไปเรียนกับพี่เอ๋
ไปไปกรุ๊ปเออใช่ไหม
ชอบมีห้องเชือดเด้ อันนั้นก็มีหมูมานอนรอให้เชือด
โอ้โหอยู่มานอนรอยเชือด
นี่เขามาเยี่ยม หมูเราเชือดธรรมดาเขามาลงสั่งลงจากฟาร์มมาเลย
ผมไม่ชอบกินหมูฮะ
มาลง 10-20 ตัว
ชอบกินไก่
อันนี้พี่เอ๋หมูรอเชือดไม่เว้นสัปดาห์
หมูหรือหนู
อ๋อเหรอ
หนู
อันนี้เมื่อก่อนเลี้ยง40-50นี่ไม่เหลือมากนะ แล้วเอาตัวมันมาดูภาพฉันเองก็ทำได้
พี่เอ๋กันถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
ไม่ได้ล้างให้เขาเลย อันนี้หมูขุนครับหมู
มันได้หูตั้งดีกว่า
มีแม่พันธุ์ เดินผ่านมาเลยไปดูนาก็ได้ต่อไปนาอันนี้หมูอันนั้นหมูขุนนะลูกหมูเราเพาะเราออกจากตรงนี้เลี้ยงคอก
โอ้โอ้
เราขาย เป็นตัวก็มี ให้สมาชิกก็มีเขาหาไม่ได้มาขอซื้อเราก็ให้
แม่พันธุ์
หมูเหมือนไม่ได้ให้ลำมาก
แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ มาออกทางอีกทาง
มันหมูไหห้ำจะเป็นนั้น
ดูนาด้วยไม่ใช่เหรอ
อีกแบบนึง
ดูนานแล้วพี่
มาจำลกหน่อยค่อยมา
แม่พันธุ์ไม่ยาวใช่ไหมหนู
อาจารย์มาด้วย
มันออกครั้งหนึ่งครอบละครั้งหนึ่งตัวแม่เขาเป็นตัว
10ขึ้นเหรอครับ10ขึ้น10ขึ้นแล้วก็ได้อยู่
อย่างต่ำเลยนะครับ 10
เมื่อก่อนเนี่ยพ่อขายตัวละ 700-800เดี๋ยวนี้10-500หรือ 2,000 เลย ค่อยๆมาได้ค่อยๆมาไม่ต้องรีบ
800
ค่อยๆมา
มด
ผมมาอาจารย์นาด้วย
ไม่ต้องฝัก
เนี่ย อาจจะสื่อ
นี่แบบตามมาหุ้งมา
นิเทศ อะไรสาธารณเทศนี่น่าจะมาช่วยผมสมัยผมนั่นเดี๋ยวก็ยังทำอยู่นะขออนุญาตอยู่นะประกอบการอยู่ เรื่องวิทยุ มาจัดรายการ
อ๋อ
ผมพูดเลยผมแบบพูด อันนี้มัน ไม่ได้ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันมาค่อยมาจากตรงนี้ นาอีกแปลงนึงมันมี20 กว่าไร่นะอันนี้ ที่ทางนี้เรามันมีช่องว่างกับทำนา ปลูกไม้ด้วย เป็นคนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมันสนใจเรื่องปลูกไม้เนี่ยไม้ยางปลูกได้เป็นร้อยต้น ให้ลูกสาวเรียน สิ่งแวดล้อมก็ซื้อป่าให้เป็น70 กว่าไร่ ซื้อป่าไว้เลย อันนี้
พี่ห่างอย่างนี้ได้ข้าวเยอะไหมครับเนี่ย
ที่ทำมาเห็นที่นา
เยอะเลยครับ
ว่าอะไรนาที่ทำเป็นอย่างเขาตัวอย่างเขาอ่ะ
อันนี้น่าจะประมาณไร่ ก็กลัว
ครับอันนี้สถานีวิทยุเดี๋ยวนี้
ไร่ครึ่ง
ยังไม่เลิกนะผมขออนุญาตประกอบการอยู่แต่ว่าผมช่วงนี้ ให้ทำข้าวก่อนเก็บข้าวก่อนกลัวฝนตก
เอาไว้เก็บนะ เอาเป็นโกดังเก็บ
On air ไว้อยู่ยังไม่ on air ใช่ไหม
ยังไม่ออกฮะเดี๋ยวนี้แต่ยังนี้กำลังปรับปรุงอยู่เพราะว่า
เก็บที่เนี่ย
ปวกมันกินมัน
อ๋อปวก
มาดูสถานีก็ได้มาดูสถานีก็ได้เขามาดูสถานีก็ได้ ทุกวันอยู่นี่ละ โด่งดัง มีคนมาออก
จัด
จัดเองครับ เรื่องจะแก้ข่าวจากนี่ เพราะว่าของห้องน้ำมันเดียวมันเรื่องมันหมดทั้งตัวละแก้ข่าวน้ำผมเปิดเลยจะไม่จากนี่เลย อันนี้ไม่ซื้อที่หยังเนี่ยที่โทรศัพท์เรียบร้อย
มันก็มีห้องนอน
แต่เดี๋ยวนี้ปิดไว้ ผมว่าที่นั่นอยู่ ลื้อแอออกแล้วตะกี้มันปวกกินอ่ะ ปวกกินเลยตั้งโอกาสลื้อมันก่อน การกัน
เอาเราจะจัดเริ่มจัดอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ผมว่า ตอนนี้เป็นถ้าเป็นลูกสาวเป็นนายกก็จัดรายการอยู่แต่ว่าช่วงนี้เลยนั่นอยู่ เลยยังไม่นั่นเลยดูเหตุการณ์ก่อน อันนี้นาทุ่งน้อย
มีอะไรเงี้ย
ทุ่ง10 กว่าไร่อยู่โน่น ที่มันอยู่แปลง ทำนาเราทำนา กู้เอง ครับ เป็นตัวอย่าง